สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมา ล่าท้าผีกันนะ
ฮะทำอะไรนะลูก
ล่าท้าผี
ล่าท้าผีไม่กลัวเหรอ
อ่ะปลอมนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวปลอมไม่ได้เลี้ยว
ใช่
ไปที่โรงเรียนกลับบ้านนะคะ
ปลอมเหรอข้างหน้ามันวัดแล้วนั่นน่ะ นี่เดี๋ยวให้ดู กลัวไหมเดี๋ยวสลับกล้องแป๊บ
เฮ้ยสีมันสีทองเลยอะตัวแม่ตัวนั้น กลับบ้านกัน
วันนี้จะมาทำคอนเทนต์อะไร ล่าท้าผีเหรอนี่ไงวัดแล้วกลัวไหม
ไม่รู้ กลัว
ไม่กลัวกลัวเหรอ
ป้ากลับบ้าน
อ้าวแล้วไหนผมไม่กลัวนี่พามาแล้วนี่เนี่ยวัดเนี่ย เนี่ยน่ากลัวเลย
มันมืดพอมืดแล้วน่ากลัว
มีภารกิจให้เอานิวทำด้วย
อะไรอ่ะ
ไปที่โรงเรียนผีดุ
ไม่
ไม่ไปเหรอ
กลับบ้าน
นี่ไงกำลังจะกลับแล้ว เรามาล่าท้าผีก่อน ไปปะ
ไม่ไป
เอ้าแล้วบอกไม่กลัว นี่หลังวัดเนี่ยวัดเนี่ยกลัวไหมเนี่ย
พ่อเริ่มทำให้มันน่ากลัวขึ้นนะ
เอ้าเนี่ยกุฏิวัดเนี่ยมีโบสถ์ด้วยโบสถ์ไหม ดื้อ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  ดื้อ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  อ๋อนี่ไม่กลัวแล้ว ใช่ไหม จะถึงบ้านแล้ว โอเคไหม เดี๋ยวถึงบ้านก็หยุดเนาะจะถึงบ้านแล้ว อ๋อนี่บอกให้พ่อมาด้วยเนี่ยพ่อมาหาซื้ออะไรขาตั้งเหรอแต่ว่าร้านปิดแล้ว ขาตั้งไลท์ออนิวหักโอ้ยน่าสงสารลูกสาว เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อหาซื้อให้นะ
ไม่มีอะไรตั้งเนี่ย
ย่าถืออ่ะลูก ถือเอาก่อนนะเพราะว่าขามันหักมันจะสั่นๆนิดนึง คุยกับ เพื่อนกัน ไม่มีใครดูหรอก
มุกตลกนะคะทุกคน
ตลกไหนเนี่ยมืดตึบเลยวันนี้ ไป
ไปกลับบ้าน
ห่วงซุยไหม
กลับบ้าน
ไปรอเล่นรอเล่น นี่เลยไปหน่อยแล้วก็เต็มเลยนะนั่นถ่ายภูเขาไปดูดิเนี่ยไปถ่ายภูเขา เนี่ยไง
กลับบ้าน
มีแกล้งร้องไห้ตอนนี้
ไม่
ไป เอ้าก็พ่อพามาซื้อขาแล้วไงเอานิ้วก็จะไลฟ์เนี่ยไม่ต้องร้องหรอก มันไม่มีจริงหรอกผีอ่ะ ผีไม่มีจริงแต่พ่อเคยเจอแล้ว <laughs> โอ้ยเก่งจังเลยลูกสาว ใช่ถึงบ้านแล้วครับบอกดิใช่ถึงบ้าน
กลับบ้าน
ก็กลับบ้านไงมืดแล้วไปไหน
กลับบ้านนะ
วันนี้พ่อมาซื้อไอ้ขาตั้งมันหักเฉย ใช่ไหม เนาะ เกือบจะได้คอนเทนต์ใหม่ๆแล้วนิว ล่าท้าผี มีรถมา ออนิวจะพาไปล่าท้าผี มาเจอกับออนิวได้ ในคลิปต่อไป ออนิวโกสชาแนล
หยุดพูดกลับบ้าน
มันจะถึงแล้วเนี่ยถึงปะ จะเปลี่ยนชื่อเป็นออนิวโกสชาแนลแล้วเนี่ย โอเคปะ ถึงแล้ว ออนิวโกสชาแนล ล่าท้าผี ถึงแล้ว ถ่ายรูปร้าน
ขี่ไปเหตุงานโอ้ย
ถ่ายรูปร้านให้ด้วยร้านยังไม่ปิด อ้าวถ่ายนี้แม่ทำอะไร
กลับเฮียน
กลับแล้ว ออนิวโกสชาแนลล่าท้าผีครับติดตามได้ออนิวโกสชาแนลล่าท้าผี ออนิวจะไปตามหา ผี สีทองนี่ไงผีสีทองเนี่ยมันฝังไว้ตรงเนี้ยเนี่ยผีสีทองที่ฝังไว้ตรงเนี้ยเนี่ย
จะถึงบ้านแล้วจะพูดอีหยัง เฮ้ย
ถ่ายเลย เนี่ยผีสีทองแมวสีทองฝังไว้ตรงนี้น่ากลัวมาก ออนิวไม่กลัว
เข้าบ้า น
นี่ไงบ้านเราก็อยู่เนี่ยถ่ายดีเนี่ยร้านถ่ายร้านให้หน่อยแม่จะปิดร้านแล้วโอเคเข้าบ้าน ปิดเลย <laughs> ออนิวโกสชาแนลเปลี่ยนชื่อแล้วแก้มผมเอาถ่ายที่แก้มหน่อย พี่สาวเนี่ยพี่สาวผู้อยู่เบื้องหลังการทำคลิปเนี่ย
ถ่ายหลังไปแล้วแห่
เนี่ยพี่สาวสวยไหม โอเค บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน อ้าวเวรกรรม บ๊ายบาย อ้าวอ๋อมาดูอ๋อมีลูกค้าสั่งเหรอ ลูกค้าแก้มเอาพี่สาวจะกินส้มตำโอเค บ๊ายบาย